สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องบุญส่งสไตล์นะครับ อยู่ในช่วงของมือใหม่หัดทำบอนไซนะครับก็คลิปนี้มาอยู่กับต้นม่วงเจริญนะครับหลังจากที่ผมได้เปลี่ยน ดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็จัดทรงนะครับ ได้1 เดือนแล้วนะครับก็ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าต้นม่วงเจริญเนี่ยจะแตกรายละเอียด ค่อนข้างจะไวนะ ค่อนข้างจะไวนะครับ เปิดแป๊บเดียวก็มีกิ่งก้าน ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลย จะมาเข้าลวดเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมกิ่ง ที่ แตกรายละเอียดมาใหม่นะกิ่งนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะให้เป็น ต้นไปนะกิ่งนี้นะครับก็จะเข้าลวด นะประมาณ2 ถึง 3 กิ่งนะครับ นะ ก็ผมมานั่งมองนะครับหน้าตรงเนี้ย ถ้ามองจากตรงนู้นมานะตรงนี้ผมว่าเป็นหน้าไม้สวยเลยแหละเนาะ ถ้ามองลักษณะนี้นะครับ นะ หรือ อย่างนี้ก็สวยนะครับผมว่าเนาะ แต่ผมชอบตรงนี้มากกว่านะตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับก็จะทำการ ริดใบแล้วก็จะเข้ารายละเอียดกิ่งที่เราจะเข้ากันเนาะ โอเคครับ ดูตั้งแต่ยอดเลยนะครับยอดเลยก็เนี่ยกิ่งนี้เนี่ยที่ตัดตรงนี้นะครับแล้วแตกรายละเอียดมาเดี๋ยวผมจะเข้าลวดให้มันออกมาทางนี้นะครับ มาทางนี้นะ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันให้มันออกมาด้านนี้นะด้านที่มัน โล่งๆอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวริดใบ ออกนะครับ ค่อนข้างจะ เร็วมากครับต้น ม่วงเจริญนะครับแตกรายละเอียดได้เร็วมากนะ เผลอแป๊บเดียวนะครับเดือนหนึ่ง ที่เอามาเลี้ยงในกระมังนะครับ เอาพอแค่ เห็นรายละเอียด ของกิ่งเนาะ ก็จะเข้ามาลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะให้เป็นยอดไปนะครับ ยอดไป เป็นยอด นะฮะ ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับค่อยๆลิดไป จะได้ออกมาทางนี้เนาะ ออกมาลักษณะนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะให้มา บริเวณนี้นะ มานี่ เดี๋ยวผมจะเข้า ไล่ขึ้นไปนะเอาตั้งแต่กิ่งล่างนี้ก่อน กิ่งนี้นะครับ จะให้มันออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพุ่มมาทางนี้เนาะ รอให้มันแตกละเอียด ต่อไปก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ จะให้เอาไปกิ่งใดกิ่งหนึ่งก่อนเนาะ อันนี้ นะครับ ก็จะมีกิ่งนี้อีกนะครับ ไปทางที่ว่างๆนะครับ ไม่มีกิ่ง แบบนี้ แล้วก็ กิ่งนี้ กิ่ง สูงสุด ส่วนยอดผมก็จะ ไปทางนี้นะ ก็จะได้รายละเอียด ออกมาแบบนี้นะครับ ส่วน ยอดนะครับ ก็จะไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ให้มันตั้งตรงไปเลยเนาะตั้งตรงไปเลยแล้วก็ คงจะไว้ยอดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดคุมเอา ส่วนตรงอื่นก็ คงประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ที่มันแตก ออกมาแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดคุมไว้ ตัวนี้ นี่มันหลุด ตัวนี้รู้สึกว่าลวดมันจะหลุด เข้าลวดใหม่ ก็จะไว้นี่ก่อนครับ มาพุ่มทางนี้นะครับ อันนี้เอาออกเลยดีกว่า ก็ ตกแต่งพุ่ม ตรงไหนที่มันโดโดเดเด ตรงไหนที่มันโดออกมานะครับ ก็ จะตัดให้มันดู พุ่มเป็นทรงครับ ตัวนี้ แตกใบมาตามต้นนะครับ ก็เอาออก อันนี้ก็เอาออกครับ ทำให้มันเป็นพุ่ม โอเคครับท่านผู้ชมนะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ บอนไซ ต้นม่วงเจริญนะครับ ก็รอเขา แตก ดอกมาให้ชมนะครับ ดอกสีม่วงนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน ช่วงของการ สร้างใบนะครับ เพราะว่าเรา ทำการ เปลี่ยนกระถางเขานะช่วงนี้เขากำลัง เจริญเติบโตนะครับ ในกระมังของเราโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ บอนไซ ม่วงเจริญนะครับ ก็มาเข้าลวด เพิ่มรายละเอียด เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะแล้วก็ตัด แต่งพุ่ม นะครับ ให้มองเห็นพุ่มชัดเจนขึ้นมานิดนึงนะครับ มองหน้านี้ ผมว่าสวยนะครับหน้านี้ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ